หลวงปู่จะชอบสอนให้คนฉลาดมากกว่าจะครอบงำให้คนโง่ เพราะงั้น กุศโลบายของการทำที่นี่ให้ดูดี อย่างนี้ ก็เริ่มต้นจากอยู่เพื่อพึ่งตัวเองได้ หลวงปู่จะสอนพระเณรที่นี่ว่ามาอยู่ที่นี่ไม่มีกติกาอะไรมากอันดับแรกคือคุณต้องพึ่งตัวเองได้ และเพียรพยายามทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งแก่สังคมรอบข้างได้ คุณก็อยู่ที่นี่ได้ ถ้าเมื่อใดที่คุณ จ้องที่จะมาพึ่งแต่คนอื่น ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ ดังนั้นคนที่อยู่ที่นี่ก็เลยไม่ว่างต้องมีงานทำตลอด พระที่นี่เขาไม่ได้ไปรับกิจนิมนต์นะลูกไม่ได้ไปสวดมนต์ฉันเพลตามบ้านไม่ได้รับจ้างนิมนต์สวดผีที่ไหนไม่ได้ ไม่ได้ไป นานๆสักทีหนึ่ง ชนิดที่ขัดไม่ได้เสียไม่ได้เช่นเป็นกรรมการวัดเขาอยากทำบุญบ้านแต่มีแสดงธรรม มีข้อแม้ว่าท่านนิมนต์ไปต้องแสดงธรรมถึงจะไปถ้าไม่ได้แสดงธรรมก็ไม่ไป อย่างนี้เป็นต้นก็จะไปไปแล้วได้สตางค์มาเขาก็จะเก็บเข้ากองกลางทั้งหมดไม่มีของใคร มันก็เลยอยู่รวมกันได้โดย โดยไม่ละโมบ ไม่ตะกะไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ทะเยอทะยานอยาก แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่ศาสนาและสังคม จบ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ไม้ที่ปักไว้ใต้ศาลาทั้งสองข้างมีไว้ทำไมคะ และสายสิญจน์มีไว้ป้องกันอะไรคะ
ไม้ที่ปักไว้ใต้ศาลาในน้ำเหรอ เหรอ หรือที่ไหน
ไม่ทราบค่ะเขาเขียนมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเป็นในน้ำนี่มันเป็นเรื่องของช่างก่อสร้างเขาดึงเอาเสาเข็มออกมาไม่ได้ เพราะเวลา ปักเนี่ยเขาใช้รถแมคโครไปกด ในนี้พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยรถแมคโครมันล่วงไปข้างล่างไม่ได้ ก็เลยปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนั้น แต่มันอยู่ใต้ศาลา แต่ส่วนสายสิญจน์เนี่ยวันวิสาขะนี่เขาจะมี พิธี พิธีโบราณเรียกว่ามนต์พระปริตร ที่จริงแล้วก็คือบทสวดมนต์ธรรมดานี่เองแหละแต่เราแปล คนที่มาฟังก็คือต้องฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจว่าพระกำลังสวดสาธยายอะไร ที่มีสายสิญจน์ก็เพื่อจะให้ คนนั่งให้ตรงสายสิญจน์แล้วก็ถือสายสิญจน์ไว้ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิต เท่านั้นเองไม่มีอะไร จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
พระพุทธเจ้าเปรียบมนุษย์เหมือนบัวสี่เหล่า หมายความว่าอย่างไรครับ
ก็คนโง่ โง่มาก โง่ที่สุด แล้วก็ฉลาดขึ้นมาหน่อยรวมทั้งฉลาดที่สุด จบ
จบคำถามแล้วค่ะ
ขอบคุณมาก เอา ขอใช้เวลาอีกประมาณสิบนาที ลองทำท่าดีๆให้ดูสักนิดชนิดไม่พูดไม่คุยนั่งนิ่งๆและสนใจฟังจริงๆสักสิบนาที ได้ไหม โอ้เสียงดังมาก ได้ไหม เออลองทำให้ดูสิลูกยืดอกขึ้น สิบนาทีนี้ต้องหลังไม่งออกต้องไม่หอ แล้วปากต้องไม่เผยอ เอา ตั้งใจฟัง เรามาอยู่ที่นี่ใช้เวลาไปก็ประมาณสองวันเศษๆเข้าวันนี้วันที่สามก็คงอยู่ไม่ครบสามวัน สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่อยากจะฝากบอกไว้ก็คือว่า เวลานี้เนี่ยสังคมข้างนอกอันตรายสำหรับน้องหนูมากๆเพราะว่า ปลาเล็กจะโดนปลาใหญ่กินเสมอปลาใหญ่จะคอยดักปลาเล็กกิน คนเข้มแข็งจะเข้ามาบีบคั้นมากลั่นแกล้ง มาหาทางเอาเปรียบคนอ่อนแอ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังทำตัวไร้สาระ ยังขี้เล่น ยังไม่รู้จักแบ่งแยกว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ในชีวิตเราจะหมดสาระมากๆเมื่อสองวันอ่านหนังสือพิมพ์เจอเด็กนักเรียนอายุสิบสามไปขายบริการทางเพศ หนีออกจากบ้าน มันน่าเศร้ามาก เพราะ เล่น ชนิดที่ไม่รู้จักหยุด เรียกว่าเป็นคนขี้เล่นไม่จริงใจไม่จริงจังทำอะไรก็ทำเล่นๆหลวงปู่อยากจะชี้ให้เห็นว่าสังคมเวลานี้มันเอาเปรียบเรา ทุกหย่อมหญ้ามีแต่คนเอาเปรียบกัน ถ้าเรายังอยู่ด้วยความเอาเปรียบกันอย่างเนี้ยเราจะอยู่ไม่รอดในที่สุด หลวงปู่อยากจะบอกว่า ให้รู้จักให้อภัยแบ่งปันการุณเห็นอกเห็นใจ แล้วก็เมตตาต่อกันบ้าง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยความบริสุทธิ์ใจบ้าง อย่ามุ่งหวังสิ่งใดตอบแทนจากการช่วยนั้นๆสังคมก็จะรู้สึกงามขึ้น ของดีทั้งหลายที่พระเขาพยายามสั่งสอนอบรมชี้นำพวกเราเนี่ยอะไรที่จำได้ก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ อะไรที่จำไม่ได้แล้วดูมันไม่ดีก็อย่าเก็บเอาไปใช้ทิ้งไว้ตรงนี้ ที่นี่เหมือนกับสวนผลไม้ มันมีหลากหลายเผ่าพันธุ์บางลูกก็สุกหอมหวานบางลูกก็ยังฝาดมีรสเปรี้ยว บางลูกก็ขมขื่นกินเข้าไปก็ อาจจะรู้สึกฉุนเฉียว แต่ที่แน่ๆมันอยู่ที่ปัญญาและความสามารถของน้องหนูทั้งหลายที่จะเลือก ว่าจะเลือกเก็บลูกไหนเอาไปกินและใช้ให้เกิดประโยชน์ สวนนี้พยายามจะนำเสนอผลไม้ดีๆให้แก่พวกหนูทั้งหลายได้เลือก ถ้าหนูรู้จักเลือกก็จะได้สิ่งดีกลับไปใช้ แต่ถ้าไม่รู้จักเลือกก็จะรับไปหมดทุกเรื่องสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ไร้สาระเพราะเป็นคนมีภาระที่ต้องแบกเยอะไป จดจำแต่สิ่งที่เรารู้สึกประทับใจและนำเอาไปใช้ อะไรที่ไม่น่าจำและมันดูเหมือนเลวระยำก็อย่าจำเอาไป ในขณะเดียวกันสังคมข้างนอกไว้ใจไม่ได้เด็ดขาด เราควรจะต้องมีความระลึกอยู่เสมอว่าเราต้องได้รับอันตรายทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจ ต้องหาเกราะป้องกันภัยต้องระแวงระวัง อย่าปล่อยตัวปล่อยใจเป็นคนขี้เล่นเที่ยวเตสำเรเทเมา ไม่สนใจที่จะหาเกราะป้องกันและอะไรคือเกราะป้องกันมันคือปัญญาคือความรู้ แล้วก็คือความมีเสน่ห์ของตัวเองก็คือ อดทนเข้มแข็ง มีน้ำใจ เสียสละแบ่งปันรู้จักให้อภัยเหล่านี้เป็นเสน่ห์ของมนุษย์ มนุษย์ถ้าถ้าปราศจากปฏิเสธหรือปราศจากความอดทน ปฏิเสธหรือปราศจากความเข้มแข็งปฏิเสธหรือปราศจากความมีน้ำใจ ปฏิเสธหรือปราศจาก การเห็นอกเห็นใจให้อภัย นั่นไม่ใช่มนุษย์ มันมันก็คือเดรัจฉาน คือสัตว์ธรรมดาธรรมดาซึ่งมีกินมีกามมีเกียรติมีโกรธเหมือนกันทุกคนเหมือนกับทุกตัวแต่ที่เราต่างจากสัตว์เดรัจฉานเพราะเรามีคุณธรรม มีสำนึก มีความเข้มแข็งมีความอดทน มีน้ำใจรู้จักให้อภัยเสียสละแบ่งปัน เราจึงต่างจากเดรัจฉาน เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเหมือนและใกล้เคียงกับ เดรัจฉาน ในทางที่ไม่รู้จักแยกแยะดีชั่วถูกผิดลง ไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนไม่มี ไม่มีเสน่ห์ ไม่เป็นที่รักของสังคม แล้วเราก็จะแย่ที่สุดในโลกในสายตาเพื่อนฝูง ใครทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยหลวงปู่เชื่อว่าอยากให้เพื่อนรักตัวเองทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนขาดน้ำใจที่ไหนเขาจะมารักเรา เราไม่รู้จักให้อภัยคอยจ้องที่จะตำหนิติดาประจาน หรือว่านินทาว่าร้ายคนอื่นเราก็จะอยู่ร่วมกับใครเขาไม่ได้เพราะเรากลายเป็นปากเข็มที่ช่วยที่คอยจะทิ่มแทงเขาอยู่เสมอ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือหน้าที่ของน้องหนู เวลานี้กำลังเรียนหนังสือขยัน ตั้งใจเริ่มเนี่ยจะเริ่มเปิดเทอมใหม่แล้ว เริ่มปรับปรุงตัวเองตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ โดยบอกกับตัวเองว่าทุกเทอมที่จะมีต่อไปนี้ เป็นทุกเทอมที่เกิดจากความตั้งใจจริงในการศึกษา ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแล้วถึงวันหน้าเราจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยกับเขาไม่ได้ แล้วเราก็มานั่งเสียใจ ดังนั้นต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เรามีครูเป็นที่รักของเราครูทุกคนที่พาเรามานั่งที่นี่นะเขารักเรานะ ถ้าเขาไม่รักเราเขาคงไม่ส่งเรามาหากิจกรรมดีๆทำดีโดยราคาถูกแบบนี้หรอก ถ้าเขาไม่รักเราเขาคงไม่อดตลับกับตะนอน มาอยู่ร่วมกินร่วมนอนกับเราเขาก็มีลูกมีครอบครัว เขาก็ไปกินไปนอนกับครอบครัวเขาจะไม่ดีกว่าเหรอ ก็แสดงว่าเขาก็มีน้ำใจรักเรา เมื่อเขารักเราเราก็ต้องให้น้ำใจให้ความรัก กับเราแก่เขา ให้ความรักของเราแก่เขาบ้าง โดยการรู้จักให้เกียรติเคารพเทิดทูนยอมรับ ไม่ใช่เดินผ่านก็ไม่ก้มหัว ไม่ก้มหลังเจอก็ไม่หวัดดีไม่ยกมือไหว้ ไม่ใส่ใจว่านั่นคือผู้ใหญ่ผู้มีคุณของเรา ยิ่งพ่อแม่ด้วยแล้ว คนที่ชอบเถียงพ่อแม่แสดงกิริยาอาการกระด้างกระเดื่องหยาบคายต่อพ่อแม่เนี่ย วันข้างหน้าเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ ต้องตกนรกบกไหมไม่รู้จักจบจะผุดจะเกิด เราจะโดนตำหนิติว่าจากสังคม แล้ววันหนึ่งถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คน ลูกเราเนี่ยจะทำกับเราอย่างนั้นกงกรรมกงเกวียน มีเรื่องหนึ่งหลวงปู่อยากจะเล่าให้ฟังที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละ หลายปีมาแล้วเป็นสิบปีมาแล้วเขามีครอบครัวหนึ่งที่เป็นครูทั้งผัวทั้งเมียแล้วมีพ่อซึ่งพิการเป็นอัมพาต ไอ้ผัวเนี่ยต้องไปสอนหนังสือในต่างอำเภอก็ไม่ได้มากินมานอนที่วัดที่บ้านนักสัปดาห์หนึ่งจะมาสักครั้งหนึ่ง ก็ทิ้งพ่อผัว ทิ้งพ่อตัวเองไว้ให้ลูกสะใภ้ดู ลูกสะใภ้เนี่ยตั้งข้อรังเกียจพ่อผัว เวลาผัวจะกลับมาก็แกล้งเอาจานมาโยนให้แตกเกลื่อนบ้านเอาข้าวสุกมาโปรยพอผัวกลับมาเจอข้าวก็ถามว่าอ้าวนี่ทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยบ้านช่องสกปรกรกรุงรัง เมียก็เล่าให้ผัวฟังว่าเนี่ยเป็นฝีมือของพ่อเธอ เพราะพ่อพูดไม่ได้ลิ้นไก่แข็งแล้ว เป็นอัมพาต ผัวพอฟังเข้าฟังเข้าฟังเข้าผัวครอบครัวนี้มีลูกสองคนผู้ชาย ก็เชื่อเมียที่แรกไม่เชื่อตอบต่อไปก็เชื่อเพราะพูดบ่อยๆก็ วันหยุดวันหนึ่งในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาไปเอาไม้กระดานมาสองแผ่น เอาสีเอา เอาเลื่อยเอาค้อนเอาสิ่วเอาตะปูมา วันโรงเรียนหยุด เด็กๆก็ถามว่าพ่อทำอะไร พ่อจะทำรางข้าวให้ปู่เองกิน เด็กๆก็บอกว่าพ่อผมช่วยเดี๋ยวโตขึ้นผมจะได้ทำให้พ่อ